สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม นี่ก็จะมาส่งพลายคามีนะครับผม ไปขึ้นรถนะครับผมวันนี้ โอ้พอพลายคามีครับผม น้ำตาไหลเลยครับผม สงสัยจะไม่อยากไปนะครับนี่ น้ำตาไหลเลยครับ FC ดูครับ ดูครับ สงสัยก็ยังไม่อยากไปเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าอยู่นี่ก็สุขสบายครับผมมีร่มมีอะไร ให้อยู่อย่างดีนะครับผม ก็เป็นธรรมดาเนาะครับ มีพบก็ต้องมีจากนะครับผม FC ครับผม นี่ก็รถมารอแล้วนะครับผมนี่ รถมารอแล้วครับ รถมารอแล้วครับ ก็เตรียม ไว้ ให้ พลายคำมีครับผมไปกิน ตามทางนะครับผม บุญส่งครับ นี่ครับอ้อยก็ใส่ไปอย่างเยอะเลยครับ นี่ก็รอ ควานเล็กกับเจ้าของช้างมานะครับผม วันนี้ก็ยังไม่มาครับก็ยังทำพิธีเส้น ประกำอยู่นะครับที่บ้านสำโรงนะครับผม ก่อนจะไปนะครับ พลายคำมีควานเต้ยก็ พา พ่อใหญ่พลายคำมีนะครับมาซื้อหล่อครับก่อนจะไปครับผม ควานเต้ยนี่ก็จับได้เกือบทุกเชือกนะครับผม คนอาทิตย์ จับได้หมดทุกเชือกเลยบ่
ว่าละ
นี่แม่นบ่
ไปสละ
ฮะ
ไปสละ
แม่นดิ ผมรอให้พ่อพลายคำมีก่อนครับผม อยู่นะครับควานเล็กนี่ครับผมตัวดำปิดเลยครับผม FC ครับผม สมบูรณ์เลยครับ ก็ซึมรอให้เพิ่นก่อนสิไปครับผม โอ้ ถูยางมามั่นเลยครับผมดูครับผม โอ้ ถูแรงครับผม เอาคันครับผมคันมากถูแรงครับผม โอ้ ดูพี่เฟรมของเราครับ กินย่านเห็นไปเลยครับผมนี่ ลวกคนแย่งหรือเปล่าครับโอ้มันมีแข้งนะพี่เฟรมนะ ดูครับเห็นไวเลยครับ ก็จะรอควานเล็กนะครับ ผมและให้ควานเล็กเอาขึ้นนะครับ ผม ตอนนี้ก็ควานเต้ยก็จะบริการไว้รอควานเล็กนะครับ ผม ทำไมควานเต้ย ครับ บริการไว้รอควานเล็กควานเล็กมาก็ทำพิธีเสร็จก็เอาขึ้นรถเลยนะครับ ผม
ทางมันยาวไกลนะครับก็ต้อง
ครับหนทางยาวไกลครับ FC ประมาณ200-300 โลนะครับ ผม เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะครับผมได้อาบน้ำ ถูขี้ไคลครับ สบายเนื้อสบายตัวครับก่อนขึ้นรถนะครับ ผม ตอนนี้ก็มี ควานช้างนะครับของซุ้มหลังคาเขียวนะครับมา ช่วยส่งพลายคำมีนะครับ ผม
อยู่หันแล้ว
นี่ครับ เป็นกำลังใจให้ครับพลายคำมีนะครับผม
ตาม อยู่นี่แล้วไปคุณแน่
อันนี้ก็เป็นควานใหม่ของพลายคำมีครับผม
ได้ ครับ อยู่นี่ไว้คันอยู่นี่กันเล่า
ก็
ขายของมาขายอย่างนั้นเขาอยู่นี่เราก็จืดเงินบ่
เคยไปอยู่กับตามีไหมครับ ตานีเคยไปอยู่ด้วยกันไหม
ที่เขาให้หลายคือหยังนี่
เคยอยู่สวนนงนุชอยู่ครับ
อ๋อก็เคยอยู่
โตนเขานี่
กับคุณตานีสวนนนุชนะครับ ก็จะเป็นควานใหม่ไป เลี้ยงพลายคำมีที่คำชะโนดเนาะ
เราบ่มาเฮ็ดเอาเนาะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเชฟเฟอร์ของเราครับลุงเทาครับตาเทาครับผมวันทลาด
อยากอะไรที่เฮ็ดก็ได้เนาะ ก็มือละพันกว่า2,000 แล้ว
พ่อมหาก็มาด้วยครับพ่อมหาก็มา
ครับผมสวัสดีครับ
จะมาช่วยส่งพลายคำมีด้วยนะครับผม
มา ส่งกำลังใจครับส่งกำลังใจ
อ๋อพ่อมหาวันนี้จะไปไหนครับวันนี้
วันนี้จะไปศรีสะเกษครับผม
โอ้เดินทางไปแห่งานครับผม
ครับผมแห่พรุ่งนี้แต่ว่าจะไปวันนี้ครับ
อ๋อไป
จะภาพให้ไปวันนี้
อ๋องานอะไรครับ
บุญกฐินครับ
อ๋อกฐิน
ครับผม
ทำไมไม่ชวนพ่อใหญ่ไปด้วยครับผม
โอ้อยากให้ไปอยู่แต่เจ้าภาพเขาไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ
โอ้เขาสองตัวใช่ไหม
ครับผม ครับถ้า จะผมเป็นเจ้าภาพเองนี่ผมให้ไปหมดเลยทีมงานเรา
อ๋อครับผม ก็ เกี่ยวกับอ่ะเนาะโควิดแล้วเนาะ
ครับผม
โควิดก็
อาทิตย์
อย่างว่าครับผมก็ธรรมดานะครับผม
หักเสาไฟเขานั่นบ่แม่นหน่อยเด้ออาทิตย์ ห้วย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 
เจ้าภาพก็มีงบครับก็มีงบแค่สองตัวเนาะ
ครับผม งานเขาดิอย่าไปหาเฮ็ดตัวทีมเด้ออาทิตย์เด้อ
ตอนนี้ก็รอ
ฮะ
ควานเล็กมาครับผมก็ มาส่งกำลังใจกันเยอะเลยครับซุ้มหลังคาเขียวของเราวันนี้ ตอนนี้นะครับโทรไปหาควานเล็กแล้วนะครับผมควานเล็กไม่ได้มานะครับเพราะว่าติดภารกิจ เอาพลายโอเล่ออกจากที่ครับเพราะว่าเพิ่งหายตกมันใหม่นะครับผมไปช่วย ควานน้อยเอาพลายโอเล่ออกนะครับก็ ให้ควานเต้ยนะครับผมเอาพลายขมีขึ้นรถเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ ให้ควานใหม่ครับขึ้นขี่เลยครับผม พลายขมีนะครับผมเพื่อจะ เดินไปขึ้นรถนะครับที่นู่นนะครับผมนู่น ทางทิศเหนือนะครับบ้านของควานเล็กนะครับผม ว่าตรงนี้ขึ้นไม่ได้ครับผม จะมีที่ขึ้นนะครับ ก็มีทีมงานซุ้มหลังคาเขียวมาช่วยด้วยครับผม อีกทีครับ
สวัสดีครับผม
ควานอะไรครับแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับผมคนหัวครับผมคนหัว
ไปโดนครับ จีนครับ
ครับผมแล้วก็ควานอะไรครับนู่นควานอะไรนู่น
คนปีดครับ
ครับมาเป็นกำลังใจนะครับผม โอ้พ่อหมาทองคำก็เตรียมอุปกรณ์ได้แล้วครับไม้เหยียบมะม่วงครับผม ไปเลย
มา
เฮ้ย โป๊ก ถือไปทางไหน ถือไปโน่นถือไปเนี่ย ไปเลยครับผมขึ้นรถแล้ว
ยังครับยังขึ้นครับผม
ถึงไฟคำนี้ครับขึ้นรถแล้ว
โอ้มองเก้าเจ้าแล้ว
คำชะโนดแล้วนะครับเนี่ย
เขาคำชะโนดครับ ก็ต้องเดินใกล้ๆผู้ใหญ่ครับผมใกล้ๆผู้ใหญ่ปลอดภัย
เฮ้ยเราคือมัน
แค่นะ
นี่เรียนไปที่เจนี่
เดินเร็วแต่ที่ดูใช้ยังไปคำชะโนดแห้งเพราะอย่าง
โอ้ย
รถตำรวจอีก
ออกมาอยู่นั่นอย่างนั้นแล้ว เหยียบตีได้อยู่ดีไปเดียวล่ะ
เดินอย่างเร็วเลยครับ FC ครับ ดูใส่อยากจะไปคำชะโนดครับผม โอ้อะไรนะ ก่อนจะไปนะครับผมก็เส้นไหว้บอกเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านที่เมืองครับพระครูประกรรมนะครับให้ดูแลคุ้มครองปกปักรักษานะครับผมเดินทาง ปลอดภัยนะครับผม
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุเดุ้อพระครูคำทวดคำทวดคำเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านที่เมืองเอ้ย
คุณตอบกรรมตรวจกรรมกรรมเจียกรรมเจียมมาสดังเจียงมมะมาจามาเท้า
เนี่ยก่อนเจ้านวุ่นเพื่อพลายขมีเดินทางที่
ตอบกรรมสุนคดเขา
คำชะโนดด้วยเนี่ย ดูแลคุ้มครองปกปักรักษาเดินทาง
ตอบกรรมกดจะนายจักรเดียลพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีที่อยู่ภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุ้มครองไอ้เจสารถวัว
ตลอดปลอดภัยกระจุกแล้วแต่ความสุขความเดินเด้อเนี่ยจะเกิดบนคัดบนควงเด้อเนี่ย ไปขึ้นรถลงเหนือไปเหนือลงใต้เดินทางปลอดภัยนี่เกิดชุกแล้วความสุขความเจริญเด้อเนี่ยสาธุสาธุผู้กำ
คำชะโนดปกปักรักษาเลยจีบนาตลอดไปจีนาโกยก็อุดมสมบูรณ์ในสารตอนนี้กองบอสัมภะบอยันบอสรถง่ายๆเด้อเท่าโอ
เด็กคุ้มครองรักษาเด้อโซนยังไงหลอ้กว่าเด้อ
ยต่อสู้
อ่ะ
ต่อสู้เท่ามาปกปักรักษาคุ้มครองเด้อ
อ่ะ
เอา
ไหนล่ะ
เอาเร็วเร็ว
เดี๋ยวคุณทนนี้ต้อง โอ้ เสร็จแล้ว
เอาไปหาหมูเขาไปตุน
จะพุ่งเลย
ได้อ่ะ
นะครับ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม จากคุณยายพลอยแก้วนะครับส่ง คะแนนค่ารถให้กับพ่อพลายคำมีด้วยนะครับ 1,000 คะแนนแล้วครับ แล้วก็ ให้พลายทองเงินนะครับผมเพื่อเปิดโครงการทำถนน เข้าบ้านครับ 1,000 คะแนนด้วยนะครับวันนี้ครับผม ก็ให้ควานเล็กไปแล้วนะครับผม ขึ้นเลยลามาเลย เอาขึ้นเร็วพายคำมีเร็ว ขึ้นยังไงเด้อขึ้นยังไงเด้อ
ว่าสั่งเพิ่นว่าอยากให้ขึ้นรถก็ง่ายเพิ่นว่า
ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป
มันจะเล่าข้างละครับ
มาเลยไหมสองหนึ่งสองไงไหม ขึ้นไป พาไปอยู่วัดคำชะโนดนะ ครับคุณเด้อครับคุณเด้อ ไปคำพูดไป ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป
สั่งยังมาอ้วนกันจ้ะ
ที่ยกโต๊ะ
เออไม่ใช่กันเลยมั้ง
ดัก
ค่ะพ่อใหญ่ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวช้างนะคะ ที่มาส่งพ่อใหญ่คำมีไปที่คำชะโนด
ครับคือรถง่ายมากเลยครับพอพลายคำมีคือรถง่ายมากเลยครับผม ก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับผมพอพลายคำมี
ควานเต้ยกับ ลุง
พ่อหมา
ควานตังก็เซฟความปลอดภัยให้พ่อใหญ่นะคะ
ครับผม โอเคแล้วไป
ก็ขอบคุณคุณลุงไกลเวียนด้วยนะคะ ที่ไปส่งพ่อใหญ่
เหลือไปทิศเหลือไป โอเคแล้วครับผม
เอานี่ เอาหอกมาหอกเพิ่น
ไม่สิไม่สิ
เราต้องเตรียมไม้สอยมดแดงไปด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ทิศไปน้ำสิ โอ้ทิศเต้ย ปันเต้ยอยู่ไปด้วยนะครับผมวันนี้ไปเป็น ผู้ช่วยขับรถลุงเถานะครับผมวันนี้ จะไปส่งพ่อพายคำมีด้วยนะครับผม
อยู่พุ่นละ
ไปทางไหนอาทิตย์เขาไล่ถึงตีลูกพี่
เขาสิเรียกสร้างอยู่อันนั้นเนาะ
โอ้ครับโน่นที่โอ้ยคือผักแท้หนอ
โอ้ จะไปส่งเขาลูกทีนี้ฮะจะไปส่งเขาลูกทีนี้
โอ้ โอ้
ควานเต้ยจะไปส่งพ่อใหญ่คำมีด้วยนะคะ
ครับผม
โอ้
ไปส่งถึงที่เลยค่ะ
มันยายเป็นบ่าวจำได้บ่ล่ะ
ที่
ครับครับโชคดีโชคดีเดินทางสวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีโชคดีครับ ครับผม
ค่ะ
เดินทางปลอดภัย
ครับเดินทาง
จ้ะ
ครับผม
ปลอดภัยครับพายคามี่เดินทางปลอดภัยเลยลุง
ทางปลอดภัยครับ
ครับครับ
ขอให้พ่อใหญ่คำ
ครับผม
จำได้บ่ล่ะเทศ
มีค่ะ เดินทางตลอดปลอดภัยถึงคำชะโนดนะคะ
ลูกชายจำหน้าได้บ่ล่ะ
พระครูประกรรมคุ้มครองค่ะ
ครับ
เออ
โอ้
bye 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 พายคามี bye bye คามี ถึงที่หมายโดยปลอดภัยเด้อ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็มาส่งพลายคำนี้นะครับ ไป คำชะโนดนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ก็อย่าลืมอุดหนุนผลไม้นะด้วยนะครับผมวันเสาร์นี้นะครับผม จะทำการไลฟ์สดนะครับผมทางช่องพลายแซมสันคันเมืองนะครับผม ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามและช่องพลายกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ